โอ้ไก่ย่างเยอะแยะเลย นี้นะครับเราอยู่ร้านไก่ย่างตาแป๊ะนะครับผม ดูดิ ไก่ย่างเขาน่ากินมากคือเมื่อกี้ขับรถผ่านฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็เห็นควันเห็นรถคนจอดเยอะแยะเลยนะครับอยากลองนะครับไหนๆมาถึงวิเชียรบุรีแล้วนะเราก็ต้องมาลองไก่ย่างวิเชียรบุรีของจริงกันสักหน่อยนะครับผม นี่ น่ากินมาก มาดูดิย่างแบบ ร้อนๆเลยนะเนื้อดูกระชับมากแล้วไก่ที่นี่คือ มาแบบอย่างนี้เลยนะครับมาทั้งหัวทั้งตัวเลยนะ อันนี้จะแบบไม่ค่อยเห็นได้ในกรุงเทพนะครับว่าไก่แบบมาแบบนี้นะครับปกติเราจะเจอแบบ ตัดมาแล้ว มีแต่ตัวนะครับอันนี้มาทั้งหัวเลย แปลกดีครับ เดี๋ยวสั่งมาลองกินกัน นอกจากไก่นะครับเขาก็มีหมูนะครับอันนี้ไส้หมูย่างไส้อั่วอ๋อไส้อั่ว โอ้มีไส้อั่วด้วยนะครับ แล้วก็มีปลาดุกย่างนะครับ เมื่อกี้ก็สั่งปลาดุกย่างเหมือนกันนะครับ น่ากินมาก โอ้ นี่ฮะเรามาถึงวิเชียรบุรีเราก็ต้องกิน
ไก่ย่างวิเชียรบุรี
ไก่ย่างวิเชียรบุรีนะ
เราวันนี้เราเลือกร้านไก่ย่างตาแป๊ะคือเนี่ยเห็นป่ะ เรามีไก่ไทยย่าง
อืม
เรามีไก่พันย่างเรามีไก่อบโอ่ง
อืม
ต่างกันยังไงอ่ะ
เออนะย่างกับอบโอ่งอ๋อ
ต่างกันไง
อบโอ่งมันน่าจะเข้มข้นเนื้อกระชับกว่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ
เนี่ยแหละเอาละ
เออ ความยากเหมือนข้อสอบเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนอื่นขอคอหมูย่างก่อน
อ่า
เมื่อกี้เราเห็นละน่ากินมากเขาย่างข้างหน้า
อืม
อุ้ยหนังไก่ย่างเป็นไงวะเอาใหญ่เลยไหม
เออ 30 60มาเลย60
มาเอามา
จัดไปเหมือนทำข้อสอบจริงๆนะ
ส้มตำเฮ้ยส้มตำไม่แพงนะส้ม
50 บาท
ใช่
ส้มตำ 50 บาท
เนี่ย เฮ้ยแต่ว่าเรามาสองคนนะ
อืม
แค่นี้ก็น่าจะ
อิ่ม
กับไก่น่าจะพอเรามา
อืม ใช่อย่างอื่น
สองคนเรากินไม่น่าจะไหว
แน่นๆเดี๋ยวก็ต้องเดินทางต่อ
ไม่เอาไก่ย่างก็ดูยังไงอยู่อ๋อเนี่ยมันมีครึ่งตัวใช่ไหม
ครึ่งตัวครึ่งตัวครึ่งตัว100เต็มตัว 190
ไก่ เฮ้ยเอางี้ อย่างละอันไหม เอาสักสองอันครึ่งตัว
อย่างละครึ่ง
อบโอ่งมา
นึกถึงพิซซ่าอะไรอย่างละครึ่งถาด
เออไก่พันไก่ไทย
อืม
ไก่ พันแล้วกัน
นี่เขาบอกว่ามาตอนนี้ไก่อย่างอื่นหมดแล้วนะครับเหลือแต่ไก่ไทยนะครับงั้นเอาไก่ไทยมาครึ่งตัวครับผม
คอหมูย่างหนึ่งนะครับ หนังไก่ย่างหนึ่งจานแล้วก็ตำถาดเป็นถาดอะไรครับไทยหรือปูปลาร้า
ครับ ตำถาดเป็นตำไทยหรือปูปลาร้า
เอาปูปลาร้าแล้วกัน
ปูปลาร้าครับ
ปูปลาร้านะครับ
ร้านเขาก็ที่กว้างมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยว ที่นั่งเยอะแยะเลยนะครับ เรียกว่าทัวร์ลงได้สบาย เมื่อกี้พี่เขาก็บอกว่าน้ำจิ้มกระเทียมที่นี่นะครับต้องลองนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองกันโหดูดิ ไก่น่ากิน นี่เลยเป็นอย่างนี้นะครับน้ำจิ้มกระเทียมอันนี้เขาบอกว่าต้องขอพิเศษนะครับ ไม่มีมาเสิร์ฟให้เองนะครับผม เรามาลองน้ำจิ้มกระเทียมเนาะชิมก่อนไหมว่ารสชาติเป็นไง
เข้าใจละ ว่า คือกลิ่นกระเทียม มันเตะขึ้นมาเลยได้กลิ่นไหม กลิ่นมันเตะขึ้นมาก่อนเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้นะครับอาหารก็มาทั้งหมดแล้วนะมีนี่ครับ
เหลือตำถาดเดียว
ไส้ไก่นะครับไส้ไก่ย่างนะครับ 30 บาทอันนี้ไก่ครึ่งตัว
อืม อืม
100
คอหมูย่าง
คอหมูย่างเท่าไหร่ไม่รู้
60เอ๊ะ70 80 ประมาณนี้มั้งอืม
ประมาณนั้นนะ อันนี้ดีกว่าอยากลองมาก
หนังไก่
หนังไก่ย่างนะครับ
อืม
ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะครับถาดนี้60 บาทนะครับเยอะมาก อ่ะลองเลย
ใช่ไหม ลองแบบนี้เลยเนี่ย
ลองกับน้ำจิ้มกระเทียมเลยแล้วกัน
อือหือ ถูกใจเด็กอ้วน
ทำไมฮะขนาดนั้นเลย
<laughs> มันก็หนังไก่นะเขาก็แบบ ที่เหมือนที่มันเนี้ยมันซ่า
ซาซาตักลาเหรอครับ
ๆแนะนำแบบนี้ดีกว่า
สะใจกว่าเยอะนะ
อืมดีกว่า มันจะเค็มๆหน่อย
ข้าวเหนียวนี่นะครับ10 บาท
อืม
ให้มาเป็น แบบนี้เลย
ยี่ป่ะ
120 บาทโอ้โห
ใหญ่จัง
นี่ตำถาด120 บาทนะครับเนี่ย
โอเค
บอกเลยว่าในกรุงเทพไม่มีราคาแบบนี้แน่ๆ
ลองชิม ถูกไหม
และนี่คือตำถาด120 บาทนะครับเนี่ยมีเครื่องเยอะมากนะครับเป็นตำปูปลาร้านะครับผม
ใช่
มีทั้งปลากรอบแหนม
นี่
หมูยอโอ้เพียบเลย
นี่
อะไรบ้าง
ปลากรอบแหนมหมูยอข้าวเกรียบ ไข่ต้มไข่เยี่ยวม้า
ขนมจีน
ขนมจีนผัก
ผัก
และ ส้มตำที่ปูนมาก
120
120
นะครับกินกัน2 คนนะครับเนี่ยหมดนี่
จะหมดไหมก่อน
จะหมดไหมนั่นสิ สังเกตนะว่าของย่างที่เนี่ยจะเป็นแบบย่างแห้ง
อืม
จะไม่ใช่แบบย่างฉ่ำๆนะครับแบบในกรุงเทพนะครับ นะ
ไม่มันเป็นไก่ไทยด้วยไงไก่ไทยมันจะแบบนั้น มันจะ เนื้อมันจะแน่นหน่อย
แล้วดูคอหมูย่างเนี้ยต่างแน่นอนนะครับจะเป็นย่างมาแบบ แห้งๆนะครับ มันจะเหมือน ถ้าในไทยก็คงจะเป็นแบบหมูแดดเดียวอะไรอย่างงี้ป่ะ ในกรุงเทพ เป็นเหมือนหมูแดดเดียว
แต่รสมันเข้มนะ
อ่ะลองดู
อืม
ลองกับน้ำจิ้ม มะขามแล้วกัน อยากได้ข้าวเหนียวเลยข้าวเหนียวก็อยู่นี่
รสมันเข้ม
อร่อย กินมันเลยอ่ะอย่างเงี้ย เหมือนกินของกินเล่นอ่ะ
อืมมันจะออกเค็มนิดๆอ่ะแต่มันจะได้เรื่อยๆแบบ
อันนี้มันจะออกเค็มแล้วก็มีกลิ่นกระเทียมแบบ
ซ่าเออ
สะใจมากครับ
เค็มเปรี้ยวซ่า
ส่วนนี้จะออกเปรี้ยวหวาน
อืม
น้ำมะขามนะครับเนื้อมะขามก็มา
แต่ถ้าแนะนำ กินสับกันทีละครับ
ตัวส้มตำอ่ะเขาจะออกเค็มเด่นหน่อยนึงนะครับเวลากินนะต้องกินกับเครื่องที่อยู่ข้างๆนะครับผมมันจะเข้ากันมากกว่ามันจะตัดรสกันได้
อืม
คือถ้ากินแค่
อืม
ตัวส้มตำเปล่าๆเดียวเนี่ยบอกเลยว่า รสจัดแน่นอน
แต่ส่วนตัวเนี่ย ชอบนี้สุด
จริงคอหมูย่างนี่คือ the best เลยอร่อยนะครับอร่อยมากๆแล้วก็มันมีความแบบแห้งรสเข้มข้นกระชับคือทุกอย่างแบบ บอกเลยว่าแบบ
มันจะเป็นแบบ
คิดถึงมากๆ
กึ่งๆมาทางหมูแดดเดียวอะ แต่ว่าไม่ได้เหนียวขนาดหมูแดดเดียวนะ
กินง่าย
อืม
แต่เนื้อมันแบบเข้มข้นอ่ะ
อืม
บอกไม่ถูกแต่กินแล้วมันมากกินเพลินมากอ่ะพูดง่ายๆ ก็กินอิ่มแล้วนะครับผมทั้งหมดเท่าไหร่นะเมื่อกี้
430 บาท
430โห2คนตกคนละ200นิดๆนะครับผม
เออแต่กับข้าวเยอะมากนะ
นี่คือกินไม่หมดด้วยนะ ทุกอย่างนี่คือกินเหลือแทบทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าแน่นมากๆนะครับผม
คือเราคิดว่ามันจะมาน้อยกว่านี้ไง มาเยอะ
ก็ร้านไก่ย่างตาแป๊ะนะครับก็อยู่ตรงวิเชียรบุรีใกล้ๆแยกวิเชียรบุรีเลย
ใช่ จะเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันแยกวิเชียรบุรีมัน
มันอยู่ตรงนู้นนะครับสามแยก
ถ้ามาเอางี้ ถ้ามาจากกรุงเทพนะ ผ่านแยกวิเชียรบุรีปุ๊บอะร้านมันจะอยู่ขวามือต้องยูเทิร์นกลับมา
ต้องไปยูเทิร์นกลับมาหน่อยนึงนะครับผม
เนี่ยแต่ร้านเบ้อเร่อเลยมองเห็นอยู่แล้ว เห็นไหมข้างบน
เด่นๆเลย
อืม
โอเคนะครับผมยังไงก็มาลองกันนะครับร้านนี้ข้อดีก็อย่างที่ไปลองมาแล้วนะครับอาหารดีอร่อยถูกสะอาด
นั่งสบาย
สำคัญคือร้านสะอาด
จอดง่ายด้วย
จอดรถได้ง่ายด้วยครับ
อืม
โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
นะครับ